ทุกคนค่ะวันนี้ก็จะมาเกรียนคนในเกมกันนะอุ้ยมีคนเปิดไมค์รีบรีบรีบเปิดกันนะคะมาฟังกันว่าเขาพูดอะไร โอ๊ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้อดฟังเลย เห็นน่ะ ในด่านนี้มีคนแค่เปิดไมค์อยู่แค่คนเดียว I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I'm rob that hero the sky. มันไม่ใครเปิดไมค์ในเกมเลยอ่ะ อิจฉา I'm sorry, don't leave me. I want you here will leave me.
เราก็มั่ว
I'm rob that hero the sky. อะไรแม่
ไปได้นะ
อะไรนะ
โอ๊ยปวดหัวลองก็พูดมั่ว
โห เมื่อกี้เปิดมาในเกมพูด อยากรู้ว่าคนในเกมได้ยินยังไง Don't you remember my ว้ายรอดอยู่ได้ไง อิสา ฉันอิสามาก เมื่อไหร่ฉันจะไปถึงจุดสิ้นสุดเนี่ย ตุงตุงตุงซาฮูตาตาตาซาฮูหมูดินดินดินหมูดินหมูดินดินดุน หมูดินดินดุน หมูดินดินดุนดินดินดุน บูบูปาตาปิม บูบูรถถัง เอ้า ตบกันอีกแล้ว ไม่โดนแต่ตายพร้อมกัน เปิดไมค์หน่อยดีไม่มีใครเปิดไมค์เลย อู้เหงา เหงาหน้าเหงาหน้า เอ้า เอ้า พ่องพ่องพ่อง ทุดูทุดูเดือดท่องท่องฮึดูฮึดู เอ้า ว้ายลืมดูทางตกตายอีกแล้วแม่ฉันจะไปถึงจุดสิ้นสุดเนี่ย อะไรอ่ะ เธอ มีคนพิมพ์ภาษาไทยเขาก็พิมพ์อะไรอ่ะ กาสกาปากนำกะ กี่บาน อินเดีย
ไม่รู้เธอเล่นไปเถอะ
เฮ้ย มีคนก้าวร้าวมีคนก้าวร้าว โปเกมอน โปเกมอน บีบมะนาวก้างู กลัวคนมามันจะตี โอ้ยไก่ย่างไก่ย่างถูกเผาไก่ มาสิ เอ้า มาตีฉันอีก อุตส่าห์ช่วย เบื่อคนนี้ ว้ายสมน้ำหน้าตายพร้อมกันอีกแล้ว อะไรอ่ะ โฮโนบา โฮโนบา อะไรคือโฮนาบา โฮโนบา โฮโนบา ใครคือเนี่ย คนไทยเหรอ เอ้า ก็ใช่สิ ฉันเป็นคนไทย
โอเค
เฮ้ยอีกแล้ว คนนี้อีกแล้ว ฉันเบื่อคนนี้มาก เบื่อมาก เบื่อมาก เบื่อมากเลย เบื่อมากเลย ว้าย ตีกันอยู่นั่นแหละ อ้าว มาตีฉันอีก ฉันทำอะไรเธอ ตีเพื่อ ตีเพื่อ ไม่ได้ทำอะไรให้เลย โอ๊ย คนสีเขียวปีมาอีกแล้ว เบื่อมาก ทุกคนจับตาคนที่ชื่อขึ้นต้นด้วย W เอาไว้เลยค่ะ คือชอบแกล้งคนดีนัก ชอบแกล้งคนดีนัก เอ้า อะ อะไร อะไรอะ ตีไหม ตีไหม ตีไหมก่อน อะไรอะ พิมพ์ก็พิมพ์ไม่ถูก ตีไหมก่อน
เธอเธออย่าไปทะเลาะกับคนในเกม
ฮะ อะไรอะ โดนคนเขมรตบร่วงเลย มารับคนอุ๊ยคนนี้ไม่บริสุทธิ์ฉันดูแล้วคนนี้ไม่บริสุทธิ์ คนนี้ไม่บริสุทธิ์ฉันดูแล้ว อะไรอีกอะ โดนคนกัมพูชาตบว่ะ อะไรเนี่ย มาเร็วโอ้อย่าตี ตีเพื่อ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 เอาตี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  มาช่วยคุณ เธอฉันเจอคนทะเลาะกับเขมร
อืม
เขาบอกว่ามาดิไอเขมรยังไม่ได้ทำไรก็มาตบคนเขมรเอ้ย
เขาว่าใครอ่ะ
ไม่รู้ อันนี้ใครทะเลาะกันก็ไม่รู้ ใช่เปล่า <coughs> คนเขมรเปล่าเนี่ย โอ๊ย ก้าวร้าว ไม่ซื่อสัตย์ต่อชีวิต โอ๊ยก็ตีเขาอยู่เนาะขนาดเขาใช้ตัวลอยอ่ะจะตีเขาปิวได้ไงก่อน มาแล้วมาแล้ว มาดิ
ไปสักลายข้างหลัง เห็นลายสวยใช่ปะ
โอ๊ยตกใจ นี่เราไม่ได้ทำอะไรแล้วมารอรับคนกับอ่านคอมเมนต์อะไรนะโดนสกอยกับทรงเอตบ ข้างคางซีเคต คางซีเคตใช่ปะทรงเอ อีบ้าอะไร
อุ๊ย อันนี้เขาพิมพ์ใช่ไหม
ใช่
ตกใจ
เนี่ยแม่มาดูดิ
เออนึกว่าเธอว่าฉันจะตกใจอืม
เนี่ ย อีบ้าเนี่ย
ไม่เอา
ฉันอ่านว่าอีน่า
อืม
โอ้ยมารอรับคนใจดีมารอรับคนใจดี คนที่ตบก็ตบกลับ มาสิไม่ทำร้ายหรอก อะไรน่ะ เขมรตีไม่เข้า ตีเผื่อ Baby เฮ้ย ว้ายคอมเมนคอมเมน ว้ายคอมเมนคแม่คแม่คุณคแม่ ไป เฮ้ยตบคนนี้อ้าย ตบคน อุ้ย ไม่ดีเลยนะไม่ดีเลยไม่ดีเลยนะว้าย เอ้า ตีก่อนเพื่อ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  เออสม ปาเรมาเร ปาดาปาดาปาดามเอ ปาดาปาดาปาดาเบ ฉันเจอคนพิมพ์คำหยาบเต็มเลยอ่ะ
ก็ไม่ต้องอ่านอันไหนที่คำหยาบ
มันฉันไม่รู้ว่ามันแปลเป็นคำหยาบเปล่า ปาดาปาดามเอ เอ ปาดาปาดาปาดามเอ ก็ได้ไปไหนแล้วโอ้ ตบกัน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 มาสู้มาสู้ดีมาสู้ดีมาสู้ดีบอมบอมบอมสกิบเดบ๊อบบ๊อบสกิบเดบ๊อบบ๊อบมาตบทำไมสกิบเดบ๊อบบ๊อบโพ ดูแบตก่อนว่าแบตเหลือกี่เปอร์แบตเหลือ11อ่ะโอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะ